ก็คือตี 5:42ออกจากบ้านไปชาร์จแบต
ใช่
กอได้ไหมพี่อันนี้ออกจากบ้านเนาะ
โอเค เนี่ยเข้าไป
ตัด3 ที่ 6มาใช่ไหม
ใช่ครับ
ปึ๊บเข้าปั๊ม
เนี่ยเข้ามาปั๊ม
มาชาร์จแบต
ใช่
โอเคครับ อันนี้อ่ะออกมาจากจุดชาร์จกดเริ่มเลย
อันนี้ เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะพี่ ตรงไหนในปั๊มไหนพี่
ปตทเชนตระกูล
อปทตัดใหม่นี่เหรอ
346 ใช่
ใช่ไหม 3 ที่ 6อ๋อแวะมาชาร์จแบต เพื่อจะเข้าบ้านถูกไหมพี่
ใช่ครับ ออกจากบ้านไปเนี่ยแหละไม่ได้ไปไหนมา
อ๋อก็คือออกจากบ้านไปแล้วก็มานี่
ใช่
พอมานี้มาถึงเข้าหมู่บ้าน พี่ปิดประตูให้หน่อยผมแสงมันไม่นี่
โอเค
อ่ะแลกไอ้นี่บัตรเข้าหมู่บ้านปุ๊บ
ครับ
ขับมาปื๊ดแล้วช่วงเนี้ยทำอะไรพี่
เนี่ย ไม่ได้โค้งเลยอันนี้แฟนน่าจะเผลอหยิบของหรืออะไรสักอย่างเปล่าไม่รู้คือผมไม่ได้มองผมคุยโทรศัพท์อยู่
อืม โอเคครับ